ใครลงทะเบียนมสามสามเรารักกันแล้ว ยกมือขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าท่านถือว่าเป็นผู้โชคดีนะคะ เพราะว่ากระทรวงแรงงานมีการออกมาเปิดเผยตัวเลขค่ะ ตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียน ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด มีนาคม มีผู้ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ประมาณ แปดล้านสองแสนราย เหลือผู้ที่ยังไม่ลงทะเบียนอีกประมาณ หนึ่ง ล้านรายค่ะ ดังนั้นต้องรีบกันแล้วนะคะ แล้วขณะเดียวกันใครที่บอกว่าเป็นผู้อยู่ในประกันตนมสามสาม แต่ว่าไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าสมาร์ทโฟนไม่รองรับนะคะ ทางด้านของกระทรวงแรงงานบอกว่าท่านสามารถไปลงทะเบียนได้ค่ะ บนสำนักงานพื้นที่ประกันสังคมจังหวัดหรือว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะ เขาจะอำนวยความสะดวกโดยการมีเจ้าหน้าที่มาคอยรองรับการให้บริการ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งของทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่จะไปลงทะเบียนค่ะ ต้องถือบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะคะ ลงทะเบียนกันได้ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ รายชื่อไม่ผ่านเนี่ยสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าโทรไปสอบถามที่สำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก กดหนึ่งค่ะ ส่วนโครงการเราชนะนะคะที่เป็นกลุ่มพิเศษไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุ วันนี้กระทรวงการคลังเขามีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะ ว่าจะขยายระยะเวลาการไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ และในครั้งนี้นะคะจะให้ทั้งอาสาสมัครข้าราชการในท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าแม้แต่นายอำเภอนะคะ ลงพื้นที่ไปคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยค่ะ